สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราขอแนะนำในการติดตั้งของ Mitsubishi Triton นะคะสำหรับชุดโปรที่ใส่ในรถคันนี้นะคะ จะเป็นชุดโปร 4 นะคะ ชุดเป็นของ HANA นะคะหม้อต้มของเราจะปรับเป็นตัว 200 แรงม้าเพื่อให้เหมาะสมกับซีซีของตัวเครื่องยนต์นะคะ ส่วนรางหัวฉีดนะคะ จะเป็นตัว HANA เป็นชนิดเดี่ยวนะคะ ซึ่งเราจะมีตัวกระจายในการส่งกำลังไปยังตัวหัวฉีดอีกทีหนึ่งนะคะ ชุดท่อจะเป็นชุดท่อเพชร Expandable นะคะ มาในส่วนของงานติดตั้งภายในตัวคอนโซลนะคะ คอนโซลในจุดตำแหน่งที่ว่างนะคะสำหรับในการวางตัวสวิตช์แก๊สนะคะ จะเป็นจุดตำแหน่งตรงนี้นะคะ ตอนนี้เรากำลังทำการเร่งนะคะ เพื่อให้ปรับเป็นระบบแก๊สเต็มรูปแบบนะคะ ซึ่งจะเป็นเลเวลที่บ่งบอกว่าแก๊สเต็มถังจะเป็นเลเวลที่บอกแบบนี้เนาะมาด้านหลังของตัวถังในการติดตั้งของรถไททันคันนี้นะคะ รถรุ่นนี้จะติดตั้งโดยเพิ่มโปรนะคะ จะเป็นตัวถังโดนัทติดตั้งใต้ท้องรถนะคะ พร้อมการ์ดกันกระแทกสังเกตตัวหัวเติมนะคะ ที่เห็นจะมีระยะของการชนท้ายกับระยะในการเติมนะคะและระยะของตัวถัง การยึดตัวถังนะคะที่แน่นหนานะคะ มาตรฐานในการติดตั้งแก๊ส ลูกค้าจะได้มั่นใจในงานบริการของที่ร้านเราได้เลยนะคะ ทุกอย่างเมื่อเราติดตั้งแก๊สเสร็จแล้วจะมีการตรวจเช็ค20บริการให้กับลูกค้าเพื่อพร้อมในการใช้งานค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจ หรือต้องการปรึกษาในการติดตั้งแก๊สติดต่อมาได้เลยนะคะ เบอร์ 0863279939 ค่ะ